อุ้ย อุ้ย ช่อนครับ ไอ้ช่อน ไอ้ช่อน อุ้ย เบ็ดใหม่ทำงานแล้วครับ นี่ครับผม นี่ครับผม โอ้ย ปลาติดเอาแล้วครับผม โอ้ย บ่ดิ้นบ่หยังเลยครับผม อยู่ซื่อๆ เลยครับผม ครับ คอครับผม โอ้ ไซส์กำลังงามเลยครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับแต้ม นี่ครับพี่น้อง โอ้ ปลางามแต่ว่า นี่ครับ อุ้ย โอ้ โอ้ย ปลาไหลครับพี่น้อง อู้ย นึกว่าปลาค่อ ปลาไหลครับ ปลาไหล ปลาไหล อุ้ย อุ้ย ยาวอาลาดครับผม ไปครับพี่น้อง ก็สิพาไปยามเบ็ดกันรอบแรกเนาะครับ นี่ครับ เขียดอีโม่เขาเนาะครับผม บ่ค่อยเปียงนะครับ เขียดอีโม่บ่ค่อยเปียงบัดเอ้ยล่ะครับ มันบ่คือแหย่ไส้เดือนเนาะครับ ถ้าไส้เดือนนี่เปียงขนาดเลยครับผม ไป เป็นไงเนาะนะครับ หมายนี่ครับ หมายใหม่เด้อครับ ยังบ่เคยมาจักเทื่อนะครับผม เป็นไงเนาะ หมายนี่เนาะพี่น้อง บ่เคยมาจักเทื่อเด้อครับผม หมายนี่ โอ้ย ฝนก็ตกเด้อครับ ฝนตกรินครับพี่น้อง แบบนี้น่าจะทั้งคืนนะ ฝนแบบนี้นะ ครับ ยังคือเก่าอยู่ครับผม <laughs> เขียดอีโม่ ครับ อย่ามาอีก 10 หลังก็แล้วนะครับผม คันข้างหน้ามีโยกนะครับ นี่ครับคุณนะ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ อุ้ย อู้ เขียดอีโม่ก็ยังคือเก่าอยู่นะครับผม ครับ อู้ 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 โอ้ โอ้ย ปลาไหลครับพี่น้อง อู้ย นึกว่าปลาค่อ ปลาไหลครับ ปลาไหล ปลาไหล อุ้ย อุ้ย ยาวอาลาดครับผม เจิมเบ็ดใหม่ครับผม ปลดบ่ได้เด้อครับ โอ้ย ปลดบ่ได้เลยครับผม ปลาไหลนี่ครับ โอ้ คันนี้มีโยกเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ อู้ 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 อุ้ย อู้ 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 ช่อนครับ ไอ้ช่อน ไอ้ช่อน อุ้ย เบ็ดใหม่ทำงานแล้วครับ นี่ครับผม นี่ครับผม สองแต้มแล้วครับผม นี่ครับ มันๆ ครับ มันๆ กบบ่วะ เอาละครับผม อุ้ย อู้ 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 โอ้ย ปลาเข็งครับพี่ เข็งติดเหยื่อเขียดอีโม้ครับ ครับ โอ้ย ปลาเข็ง โอ้ย เห็นบ่ครับ ขออนุญาตปลดครับผม นี่ครับผม นี่ครับ ไป โอ้ย ปลาติดเอาแล้วครับผม โอ้ย บ่ดิ้นบ่หยังเลยครับผม อยู่ซื่อๆ เลยครับผม ครับ ปลาค่อครับผม โอ้ ไซส์กำลังงามเลยครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับแต้ม ครับพี่น้อง โอ้ ปลางามแต่ว่า ครับ ขออนุญาตปลดครับผม นี่ครับ ไซส์งามเลยครับผม นี่ครับ โอ้ งามงาม ปลากันบ่ดิ้นเลยครับผม เบ็ดมันคันแข็งครับพี่น้อง ครับ โอ้ คันนี้ก็เป็นจังซี่ โอ้ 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 ดังปึ๊กนึง พี่น้อง แม่นหลุดบ่ครับนี่ โอ้ย หลุดครับพี่น้อง โอ้ย หลุดครับ หลุด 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 หลุดครับผม โอ้ย มาบ่ทันครับ หลุดครับ หลุด หลุดครับพี่น้อง หลุด โอ้ หลุดไปเลย
เตรียมกล้อง เตรียมกล้อง
เออ นับ นับ
ปลาตัวซ้ำเดียวกันเลยตัวนี้
เออ นับ นับ
โอ้ มาแล้ว
เออ
เออ ปลาคือเป็นจังซี่วะ ปลา
ปลาหยัง ปลาถืกซอดว่าน้อย
บ่ภูมิใจกับปลา
ปลาเบ็ดใหม่ถืกจักตัว
อันนี้ละตัวเดียวนี่แหละ นี่ตัวนี้
ตัวเดียว ตัวเดียว
แต่ว่าอันนี้ไฮ่นาเบิด ไฮ่นาอยู่นี่เบิด
โอ้ย แยกเบาดิ
ก็นับมาตัวหนึ่งแล้ว เดี๋ยวไปไหนหน่อย อย่าลืมเลย เสียบเลย นี่เด้น้อย ไฮ่นาหักกันน้อย
เอาใส่อยู่บ่
จักยังกิน บ่ ดวงเบ็ดหัก
บ่ เอาซ้ำนี่แหละ
ปะผมเบิ่งดู
ฮะ เนี่ย ดวงเบ็ดหัก
โอ้
อุ้ย ซ้ำนี่ก็รู้แล้วเด้นี่ ห้าตัวนี่
อันนี้ผลงานครับ ยามมื้อคืนนะครับ นี่ครับ
เออ
เราก็ได้หลายอยู่ครับ หลาย
หลายไทย
นี่ครับผม เกือบใส่โลเด้อครับ นี่ครับ
ใส่โลสอง
อันนี้ก็ นี่แหละครับ นี่อีกเจ้าหนึ่งครับ
มาแบ่งกันไปกิน
นี่ครับผม
อันตัวขาวนี่เด้อ
นะครับผม
หัวหน้าเสกตัวนี้ เดี๋ยวเจ้าของเอาสามตัว
ปลาค่อนี่แหละครับผม
ทางนี้
แน่นอน
ทางนี้เบาก็ได้ดอก
นี่ครับ คืนนี้ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันมื้ออื่นเช้านะครับ
บ่ได้